ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านนะคะกำลังทำข้าวคั่วกันอยู่ทุกคนคือบอกเลยว่ากรรมวิธีคือหลายขั้นตอนมาก
ก่อนอื่นก็ตื่นประมาณตีสามนะคะ เพื่อที่จะไปเกี่ยวข้าวมาแช่น้ำไว้ประมาณสองชั่วโมง หลังจากนั้นก็เอามาคั่วคุเลงคุเลงคุเลงเหมือนในคลิปเลยค่ะ ความนุ่มนะคะ เราเติมน้ำเข้าไปนิดนึงคั่วจนมันแห้งได้ที่แบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เอามาผึ่งลมค่ะทุกคนเพื่อให้มันเย็นตัวลงนะคะหลังจากข้าวเย็นตัวแล้วนะคะ เราก็เอามาตำแบบนี้เลย แต่สมัยก่อนจะเป็นครกแบบนี้คนตำนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ใช้เป็นรถไถค่ะตำเสร็จแล้วก็เอามาร่อนๆแบบนี้เลยคนสีของน้องก็เริ่มเขียวแล้วนะ เริ่มเห็นแล้วว่าน้องกำลังจะเป็นเม็ด พอร่อนเสร็จแล้วนะคะ ก็เอามาผึ่งลมอีกรอบนึงค่ะทุกคน เพื่อที่จะให้มันไม่จับตัวกันก้อนนะคะ หรือที่เรียกว่าขี้แมวนั่นเอง
นี่นะบอกเลยว่า เสร็จหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนคือบอกว่าเราผึ่งลมนิดนึงไม่ให้มันเป็นก้อนขี้แมวนะ อร่อยมาก เออมันเป็นเม็ดเขียวๆแบบนี้ อืม เลิศ